สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมกล้วยผสมแป้งข้าวเหนียวดำนะคะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยพอดีเลยค่ะ พร้อมวิธีห่อง่ายๆสวยๆทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของกล้วยน้ำว้าสุกงอมก่อนนะคะ ปอกเปลือกเอาเส้นใยออกให้หมดให้เกลี้ยงค่ะ แล้วก็ขยำพอหยาบๆพอนะคะ กล้วยน้ำว้าเลือกกล้วยที่สุกงอมค่ะ จะได้มีความหวานฉ่ำอร่อยนะคะ ส่วนใครชอบงอมมากงอมน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ พอเราขยำกล้วยพอหยาบๆดีแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ส่วนผสมในการทำขนมกล้วยผสมแป้งข้าวเหนียวดำของเราค่ะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกงอมที่เราขยำไว้นะคะ มะพร้าวทึนทึกเลือกแบบที่ไม่แก่มากก็จะมีความอ่อนความมันความอร่อยค่ะ ในส่วนตัวใส่ขนมค่ะ แล้วเราจะแบ่งส่วนตัวหน้าขาวๆสวยๆแบ่งไว้แต่งหน้าขนมของเรานะคะ คลุกเกลือนิดนึงค่ะ จะได้มีความนัว คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พักไว้นะคะ ส่วนตัวมะพร้าวมี2ส่วนค่ะ แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวดำ เกลือ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็กะทิค่ะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เตรียมชามผสมใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวดำค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวใส่น้ำตาลทรายแทนก็ได้ แต่ถ้าเกิดได้น้ำตาลมะพร้าวจะมีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับความหวานของกล้วยที่เราเลือกมาใช้ด้วยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยนะคะ จากนั้นขยำน้ำตาลให้ละลายดีก่อนค่ะ คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันดีก่อนนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้ว ใส่กะทิแล้วก็นวดให้เข้ากันดีเลยค่ะ สีจะเข้มจะอ่อนมากน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณของแป้งข้าวเหนียวดำที่เราใส่ไปนะคะ ใครชอบสีเข้มมากเพิ่มได้ ใครชอบสีอ่อนกว่านี้ก็ลดปริมาณแป้งข้าวเหนียวดำ แล้วก็ใส่แป้งข้าวเหนียวขาวแทนได้เลยนะคะ นวดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ให้เกลือให้น้ำตาลละลาย ให้แป้งทุกอย่างเนียนเข้ากันดีเลยค่ะ พอเรานวดแป้ง เนียนดีแล้วค่ะ ก็จะได้ความข้นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นให้เราใส่กล้วยที่เรา ขยำไว้บดไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยมะพร้าว ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเราขยำทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะ ก็จะได้ขนมข้นๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการห่อขนมกล้วยของเรานะคะ เตรียมใบตองค่ะ ช่วงใหญ่ๆยาวๆหน่อยนะคะ วันนี้แพรจะทำประมาณ4นิ้วค่ะ ฉีกใบตอง4นิ้ว เช็ดทำความสะอาดหน้าหลังให้เกลี้ยงเลยนะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัด ยาวๆแบบนี้ หัวท้ายตัดเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะได้ทรงยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนใครจะทำห่อเล็กห่อใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ วางใบตองที่เราตัดไว้ลงไปค่ะ และสิ่งที่เราต้องเตรียมใบตองช่วงใหญ่ๆยาวๆเหมือนกันฉีกประมาณนิ้วกว่าๆแบบนี้ค่ะ เราจะไว้ทำเตี่ยวห่อขนมของเรานะคะ แล้วก็ไม้กลัดค่ะ และพอจะนำกล้วยน้ำว้าสุก ไว้แต่ง ตัวขนมให้สวยงาม น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ วางกล้วยน้ำว้าสุกที่เราหั่นแว่นไว้เมื่อกี้ ลงไป ใครจะใส่สองข้างก็ทำแบบนี้ค่ะ ตามด้วยแป้งขนม ที่เราทำไว้ แล้วก็โปะด้วยมะพร้าวขูดผสมคลุกเกลือไว้ค่ะ จากนั้นรวบขึ้น จับพับขึ้นแบบนี้ทำเหมือนห่อหมกนะคะ สองข้างทำเหมือนกันค่ะ นี่ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นใบตองเตี่ยววางลง จับขึ้นรวบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นใช้ไม้กลัด ขัดไว้ให้อยู่ดีเลยนะคะ ชายก็ตัดเฉียงๆให้สวยงามค่ะ กล้วยที่เราหั่นไว้วางใส่สองข้างแบบนี้นะคะ จากนั้นตักแป้งใส่ตรงกลางค่ะ ตามด้วยมะพร้าวขูดคลุกเกลือ แล้วก็รวบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จับพับขึ้นทำเหมือนห่อหมกค่ะ สองข้างทำเหมือนกันนะคะ นี่รวบเข้าหากันก็จะได้แบบนี้คล้ายๆขนมใส่ไส้ค่ะ จากนั้นใบตองเตี่ยววางลง รวบชายขึ้นเข้าหากันแบบนี้นะคะ ให้แน่นให้อยู่ดีเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้กลัดเสียบแทงไป กลัดไว้ให้แน่นให้อยู่ดีเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ชายที่เหลือตัดแต่งให้สวยงาม แค่นี้ก็ได้ละค่ะ วิธีห่อขนมกล้วย ง่ายๆสวยๆค่ะ พอห่อเสร็จก็นำไปเรียงใส่ซึ้งเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ พอเราห่อขนมกล้วยของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เรียงใส่ซึ้ง ตั้งหม้อน้ำให้ร้อนให้เดือด ยกขึ้นนึ่งค่ะ ปิดฝานึ่งต่อประมาณ 30-40 นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกดีแล้วแต่ขนาดและความหนาของห่อขนมที่เราทำนะคะ พอเรานึ่งขนมกล้วยของเราครบเวลา 40 นาที จากนั้นก็ปิดเตาค่ะ เปิดดูค่ะ นี่ พอขนมสุกก็จะมีกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ ปิดเตา พักไว้ให้เย็นสักหน่อยเดี๋ยว พอขนมเย็นขนมก็จะเซ็ตตัวค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูขนมกล้วยแป้งข้าวเหนียวดำของเรากันนะคะ ขนมกล้วยของเราก็เริ่มเย็นตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะคะ นี่มีกล้วยสวยๆ น่าทานแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ หอมหวานมันอร่อย แป้งเหนียวนุ่ม หอมข้าวเหนียวดำด้วยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ